สวัสดีครับ มาพบกับผมเองครับซุปเปอร์วันทีวีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์เอครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวาดโซโลนะครับเอ้ยไม่ใช่สิซันจิครับผม คือผมลงโซโลไปแล้วใช่ไหมไอ้เพื่อนมันก็ทักมาอีก บอกว่าทำไมไม่วาดซันจิอ้าวงั้นผมจะวาดลงทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง โซโลซันจิ อุซบชอปเปอร์อย่างนี้ผมจะเอาลงทุกบทเลยนามิโรบินผมจะเอาลงทุกคนเลย แล้วไม่ให้เพื่อนมันมาทักอีกนะผมจะเอาลงทุกอันเลย นะครับอ่ะ ใครวาดตามผมได้ก็วาดนะครับตอนนี้ผมกำลังลองลงโครงว่าจะให้ซันจิใส่เสื้อผ้าแบบไหนอยู่ครับ ก็ที่จริงว่าจะไม่วาดซันจิใส่สูทนะครับแต่ว่า ลองคิดแบบใส่ผ้าอื่นแล้วก็ซันจิมันก็ใส่ผ้า ก็ใส่สูทอะมันเท่แล้วไงไปใส่ตัวอื่นให้มันแบบ มันไม่เท่อะไปให้มันใส่เหมือนโซโลมันก็ไม่เท่ให้มันไปใส่เหมือนโอซบมันก็ไม่เท่ไง ก็ต้องใส่แบบเหมือนแบบมันอะแบบใส่สูทเหมือนมันอะ แต่ว่านะก็เป็นสูทแบบไม่ใช่สูทแบบ ติดกระดุมเรียบร้อยนะเป็นแบบปลดกระดุมหน้าอกใส่เสื้อซ้อนข้างในนะครับเป็นแบบชุดคิดเองครับผมทำวาดไปด้วยคิดไปด้วยครับผม ก็ตอนซันจิ ยืน สูบยาครับสูบยาสูบครับประมาณนี้ครับผมภาพซันจิครับผม น้องๆใครวาดไม่ได้ก็ดูดีๆครับเดี๋ยวก็วาดเป็นเองครับพี่อู น้องไม่ต้องคิดอะไรมากน้องแต่น้องวาดยังไม่สวยน้องไม่คิดอะไรมากพี่ใช้เวลาวาดตั้งหลายปีกว่าจะวาดได้ขนาดนี้นะ ดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็วาดสวยเองครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมตอนนี้ผมวาดซันจินะครับเดี๋ยววาดลงต่อไปว่าจะวาดอุซบครับ ว่าจะลงอุซบแล้วก็ลงตัวละครอื่นไปเรื่อยๆครับผม ลงตัวละครอื่นไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ตัวละครอื่นนั้นผมจะวาดลงวันไหนแต่ว่าผมว่าผมจะรีบวาดให้เสร็จเลยครับพวกวันพีซพวกตัวละครในวันพีซพวกอูซบพวก นามิอย่างนี้ผมว่าผมจะรีบวาดแล้วก็รีบเอาลงเลยครับอยู่ใน YouTube นะผมคิดว่านะ ว่าจะรีบวาดแล้วรีบเอาลงเลย เพราะว่า ผมก็อยากวาดตัวละครอื่นไงแต่ว่าผมคิดว่าช่วงนี้เขาชอบวันพีซไงผมก็จะวาดเอาวันเดียวเลยน่าจะ ไม่เกินวันสองวันหรอกเดี๋ยวผมจะวาด ลงให้มันครบทุกคนเลย มาใช่ครับทุกคนเลยซันจิอุซบชอปเปอร์แฟรงกี้อย่างนี้ผมจะลงครบให้ทุกคนเลยนะครับตอนนี้ผมอัดเสียงตอนกลางคืนนะครับแต่ว่าตอนวาดนี้ผมวาดตอน ประมาณ บ่ายสองบ่ายสามครับผม ตอนนี้ผมอัดเสียงครับ อัดเสียงลง ซันจิอยู่ ถ้าน้องใครชอบ ภาพสีแบบนี้แบบไม่ใช่เหมือนสีธรรมะหรือแบบทรงโซโลก็คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าผมพี่ลองดูไงว่าแบบไหนว่ามันสวยกว่ากันว่าสีแบบไหนมันสวยกว่ากันนะ ลองสีดูครับ ถ้าแบบไหนมันสวยก็จะใช้แบบนั้นแหละ แต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้น่าจะดีนะ ต้อง บางคนอาจจะว่ากล้องผมไม่ค่อยชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีครับ โทรศัพท์ที่อัดนั้นก็ไม่ใช่รุ่นราคาแพงอะไรครับ ก็พออัดได้ครับผม คุณภาพสูงสุดก็ได้ 720 HD ครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ได้สูงกว่านี้ครับ อ่ะ ผมขอเติมนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ พอเราต้องเว้นช่องด้วยนะครับ ช่องที่แบบ เพราะว่าถ้าเราใส่ดำเกินไปมันก็จะไปดูเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เราต้องเว้นช่องที่ควรเว้นด้วยครับ เพราะว่าตัวละครซันจินั้นในการ์ตูนของอาจารย์โอดะจะเป็นสีดำเลยครับ อ่ะ วาดเสร็จแล้วครับ ใครอยากให้ผมวาดอะไรก็โปรดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพื่อ เดี๋ยวนะครับช่วงนี้คงจะวาดแต่วันพีซก่อนครับ จะวาด ให้ครบตัวละครที่ผมชอบในวันพีซก่อน เดี๋ยวผมจะวาดตัวละครต่อไปตามที่ครูคุณขอครับ อยากให้ผมวาดอะไรก็โปรดคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ